มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน อุตุเผยความกดอากาศสูงมรสุมพาดผ่านประเทศไทยทำฝนตกเพิ่มทั่วทุกภาคนะคะ เตือนประชาชนภาคเหนือระวังฝนตกหนัก ลมกระโชกแรงลูกเห็บตก ส่วนอีสานและตะวันออกกลางใต้ระวังฝนตกหนักและฝนที่ตกสะสมค่ะ เมื่อวันที่ 29 พฤษภาคม 2563 กรมอุตุนิยมวิทยาพยากรณ์อากาศ 24 ชั่วโมงข้างหน้าประเทศไทยตอนบน จะมีฝนเพิ่มมากขึ้นและมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคตะวันออกภาคกลางและภาคใต้ โดยในภาคเหนือนั้นมีลมกระโชกแรงแล้วก็ลูกเห็บตกเกิดขึ้นบางพื้นที่ ทั้งนี้เนื่องจากบริเวณความกดอากาศสูงจากประเทศจีนนะคะ ปกคลุมประเทศลาวแล้วก็เวียดนามทำให้ร่องมรสุมเคลื่อนลงมาพาดผ่าน ภาคเหนือตอนล่างแล้วก็ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนนะคะ ประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังปานกลางพัดปกคลุมทะเลอันดามันแล้วก็ประเทศไทย ขอให้ประชาชนบริเวณภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลาง และภาคตะวันออกนะคะ รวมไปถึงภาคใต้ระวังอันตรายจากฝนที่ตกหนักและฝนที่ตกสะสม และประชาชนในภาคเหนือระวังอันตรายจากลมกระโชกแรงแล้วก็ลูกเห็บตกไว้ด้วยค่ะ พยากรณ์อากาศสำหรับประเทศไทยตั้งแต่เวลา 6 นาฬิกาของวันนี้นะคะ ไปจนถึงเวลา 6 นาฬิกาของวันพรุ่งนี้ ภาคเหนือมีฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่ โดยมีฝนตกหนักลมกระโชกแรงแล้วก็ลูกเห็บตกบางแห่งนะคะ บริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย ลำพูน ลำปาง พะเยา แพร่ น่าน กำแพงเพชร สุโขทัย ตาก พิจิตร แล้วก็เพชรบูรณ์ค่ะ อุณหภูมิต่ำสุดนะคะ 24-27 องศาเซลเซียสค่ะ อุณหภูมิสูงสุด 36-39 องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 10-25 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีฝนฟ้าคะนอง70%ของพื้นที่กับมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดเลย หนองบัวลำพู หนองคาย อุดรธานี บึงกาฬ นครพนม สกลนคร มุกดาหาร ชัยภูมิ ขอนแก่น มหาสารคาม อำนาจเจริญ ยโสธร กาฬสินธุ์ ร้อยเอ็ด นครราชสีมา และอุบลราชธานีค่ะ อุณหภูมิต่ำสุดนะคะ 22-26 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 29-37 องศาเซลเซียสค่ะ ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 10-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคกลางมีฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่กับมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดราชบุรี กาญจนบุรี สุพรรณบุรี นครปฐม อุทัยธานี ชัยนาท และนครสวรรค์ค่ะ อุณหภูมิต่ำสุดนะคะ 25-26 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 38-39 องศาเซลเซียสค่ะ ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 10-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกนะคะ มีฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่กับมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดนครนายก ฉะเชิงเทรา ปราจีนบุรี สระแก้ว ชลบุรี ระยอง จันทบุรี แล้วก็จังหวัดตราดค่ะ อุณหภูมิต่ำสุดนะคะ 25-27 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดนะคะ 33-38 องศาเซลเซียสค่ะ ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 1 เมตรค่ะ ภาคใต้ฝั่งตะวันออกนะคะ มีเมฆเป็นส่วนมากกับมีฝนฟ้าคะนอง40%ของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดสุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาสค่ะ อุณหภูมิต่ำสุดนะคะ 24-26 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 33-37 องศาเซลเซียสค่ะ ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงประมาณ 2 เมตรค่ะ ภาคใต้ฝั่งตะวันตกนะคะ มีฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดระนอง กระบี่ ตรัง และสตูลค่ะ อุณหภูมิต่ำสุดนะคะ 24-26 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 32-35 องศาเซลเซียสค่ะ ตั้งแต่จังหวัดภูเก็ตขึ้นมานะคะ ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูง 1-2 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงประมาณ 2 เมตรค่ะ ตั้งแต่จังหวัดกระบี่ลงไปนะคะ ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงประมาณ 2 เมตรค่ะ กรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะคะ มีฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่ส่วนมากในช่วงบ่ายถึงค่ำ อุณหภูมิต่ำสุด 26-28 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 35-39 องศาเซลเซียสค่ะ ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 10-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ขอขอบคุณกรมอุตุนิยมวิทยา และขอขอบคุณข้อมูลจากไทยรัฐค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ